สวัสดีค่ะ พบกับนายเหมรชวนหิวอีกครั้งนะคะ วันนี้นายเหมรชวนหิวจะมีเมนูอะไรไปติดตามรับชมเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตากล้องครับวันนี้ในเมจชวนหิวครับมีเพื่อนๆเขาฝากอ่า ฝากเห็ดมาให้นะครับเป็นเห็ดรวมนะครับอันนี้ เอฟ ซี เขากลับบ้านต่างจังหวัดมาแล้วเขาก็เอามาฝากนะครับเดี๋ยวเราก็เลยจัดเมนูแกงเห็ดรวมนะครับผมเพราะว่าวันนี้มี เห็ดมากมายหลายชนิด เริ่มจากตำเครื่องแกงก่อนนะครับ นี่เป็นข้าวเบื่อครับ แช่ไว้ประมาณ สองสามชั่วโมง ก็ ตำก่อนครับให้ละเอียด ละเอียดแล้วก็ใส่ ตะไคร้กับข่านะครับ พริก สดตำลงไป หอม ไม่ต้องละเอียดมาก โอเคแค่นี้ครับไม่ต้องละเอียด เราเริ่มทำกันเลยครับ เราใส่เครื่องแกงลงไปครับ เดี๋ยวมีน้ำล้างครก ทำความสะอาดครกต่อ <laughs> เดี๋ยวเรา ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือไปก่อนโอเคประมาณนี้ พื้นฐานนิดนึง อันนี้มันเป็นเห็ดรวมนะครับ เพื่อนๆที่ได้มาคือเข้าป่าไปหาก็มันจะมีเห็ดหลายชนิดนะครับ เอามาฝากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะจัดเมนูให้แซ่บๆไปเลยครับ ขอบคุณครับสำหรับของฝากเดือดแล้วครับ ผมใส่ฟักทองไปก่อนนะครับ สุกยากใส่ลูกโดดไปครับ เพิ่มความเผ็ด เราให้ฟักทองสุกเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เห็ดแล้วเราก็ปรุงปิดฝาก่อนเดือดปุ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 ดใส่ไปครับใส่บวบลงไปก่อนแล้วก็ใส่เห็ดลงไปครับเดี๋ยวมาปรุงครับ ให้เดือดก่อนเดี๋ยวเราเริ่มปรุงกันแล้วครับโอเคเดือดปุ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 ดอืมปลาร้าก่อนนะครับใส่ปลาร้าครับเห็ดเราน่าทานไหมครับเดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนครับโอเคแป้งนัวแป้งนัว ใส่หมดเลยครับแป้งนัว หมดแล้ว เติมน้ำปลานิดนึง อันนี้ โอเคได้แล้วครับ งั้นเราก็ใส่ผัก ชะอม ใบแมงลักผักอีตู เสร็จแล้วครับผมได้เวลากินข้าวแล้วครับ เมนูวันหยุดของเรา